วัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมเอ็กซ์ชลพัฒน์ครับวันนี้ครับผมมี 3 สิ่งที่คนรวยทำแต่คนจนไม่ทำคือ1ครับเริ่มง่ายแต่เลิกยาก คนรวยครับจะมีนิสัยคือเริ่มต้นทำอะไรง่าย เริ่มต้นกระโดดเข้าไปทำธุรกิจ เริ่มต้นเข้าไปดูอสังหา เริ่มต้นในการเห็นโอกาสได้ง่าย แต่เมื่อเขาเจออุปสรรคปัญหาครับเขาจะเลิกยาก เขาจะมี growth mindset เขาจะมีความคิดว่าเฮ้ยมันคือความท้าทาย มันคือสิ่งที่เราสามารถแก้ปัญหาได้ มันคือสิ่งที่สามารถคุม ชะตาของธุรกิจคุมชะตาของตัวเองได้ แต่คนจนครับจะมีนิสัยคือเริ่มยาก แต่เลิกง่าย ความหมายคือมันจะดีหรอ มันยังไม่มีคนทำมันจะทำได้ไหม มันจะปล่อยเช่าได้หรือเปล่า หุ้นนี้จะดีไหมปันผลนั้นจะดีไหมธุรกิจนั้นจะไปรอดไหมและก็มีนิสัยคือเลิกง่าย เมื่อเจออุปสรรคปัญหาก็จะเลิกและถอดใจ และก็ล้มเหลวได้ง่าย ข้อที่ 2 สิ่งที่คนรวยทำแต่คนจนไม่ทำก็คืออยู่กับกลุ่มที่ไม่คิดที่จะพัฒนาครับ ถ้าวันนี้ครับเราเป็นคนขยันนะ แต่เราอยู่กับกลุ่มหรือสิ่งแวดล้อมหรือโซเชียลของเรา บอกว่าเราจะขยันไปทำไม ขี้เกียจก็ดีอยู่แล้ว นอนตื่นสายก็ดีอยู่แล้ว ไม่ต้องพัฒนาตัวเอง ไม่ต้องอ่านหนังสือ ไม่ต้องทำอะไรใหม่ๆ ถ้าเราเป็นคนขยันแต่เราอยู่กับคนกลุ่มนี้ครับ เราก็จะขี้เกียจไปกับเขาด้วย เหมือนที่เขาว่าถ้าเราอยู่กับคนเล่นหวย เราก็จะเป็นคนเล่นหวย ถ้าเราอยู่กับคนติดยา เราก็จะติดยา ถ้าเราอยู่กับคนเล่นการพนัน เราก็จะเป็นหนึ่งในแก๊งการพนันของเขานั่นเองครับ เพราะฉะนั้นครับ วันนี้เราอยากจะประสบความสำเร็จ เราต้องออกจาก comfort zone เราต้องมาอยู่กับสังคมที่รักการเรียนรู้ รักการพัฒนา และ พร้อมที่จะเติบโต พร้อมที่จะเห็นโอกาสในความสำเร็จครับ ทุกท่านลองเอากลุ่มคนสำเร็จกับกลุ่มคนที่ไม่สำเร็จนะ มาคุยกันครับ ผมเชื่อว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง เพราะเขาคุยกันคนละเรื่องนะครับ กลุ่มคนที่ไม่สำเร็จอาจจะคุยเรื่องดารานะฮะข่าวนู่นนี่นั่นนะฮะที่ไม่ได้พัฒนาตัวเองครับ แต่กลุ่มคนรวยครับเขาจะคุยถึงโอกาสในการเติบโต โอกาสในการทำธุรกิจ โอกาสในการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ โอกาสในการพัฒนาตัวเองครับ เพราะฉะนั้นครับเราเองต้องเลือกสังคมหรืออยู่สังคมที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ข้อที่ 3 ครับ สิ่งที่คนรวยทำแต่คนจนไม่ทำก็คือ เลิกบ่นคนอื่น เลิกโทษนู่น เลิกโทษนี่ คนรวยครับจะไม่มีนิสัยในการโทษนู่นโทษนี่โทษนั่นครับเขาจะโทษอย่างเดียวคือตัวเองครับว่าตัวเองยังเก่งไม่มากพอตัวเองยังพัฒนาตัวเองไม่ได้มากพอ ตัวเองยังเรียนรู้ได้น้อยเกินไป แต่คนไม่สำเร็จนะครับหรือคนจนนะจะโทษคนอื่นครับทุกท่านลองไปถามร้านก๋วยเตี๋ยวที่ขายไม่ดี หรือไปถามร้านค้าที่ขายไม่ดีครับเขาไม่เคยโทษว่าเขาทำอาหารไม่อร่อย เขาไม่เคยโทษครับว่าเขาทำอาหารไม่สะอาด แต่เขามักจะโทษว่าลูกค้าน้อย คนขายเยอะ เศรษฐกิจไม่ดี นู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นครับถ้าวันนี้เราอยากสำเร็จเราต้องโทษที่ตัวเราเอง และกลับมาพัฒนาตัวเราเอง ให้เราเก่งมากกว่าเดิม ฉลาดมากกว่าเดิม มีความรู้มากกว่าเดิม มี connection มากกว่าเดิม เก่งกว่า ฉลาดกว่า รวยกว่าสำเร็จไวกว่านั่นเองครับ ถ้าใครชอบสาระความรู้แบบนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดติดตาม กดเห็นโพสต์ก่อน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดสาระความรู้แบบนี้ ที่ผมจะนำมาเสิร์ฟทุกวันพุธและวันศุกร์ และพบกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ